ลูกหลานให้ร่ำรวยๆ
สาธุ
ให้ทำมาค้าขึ้นสู่คนสู่คนเด้อ
สาธุเจ้าค่ะสา
ครับสาธุ
ธุ
<laughs>
อันผมขอสอบถามจักหน่อยได้บ่
ว่าจังไดเนาะ
จัก 4-5ประโยคเนาะ
ว่าได
คุณพ่อมาแต่ไสเนาะ
มาจากบ้านโลกโพธิ์ตำบลแช่แร่
ครับผมคิดจั่งใดจั่งอยากมา
มันก็คิดไปคิดมาแล้วมันก็
คิดว่า
ธรรมดามันเป็นมนุษย์เราก็ต้องมีการ อยู่ซื่อๆใช่บ่ได้เนาะ
จ้า
ครับ
ตะกี้พออยู่ภาษากันตะกี้ก็บอกเพิ่นเคยขึ้นนี่ล่ะ
ครับ
ถ้ามันคิวก็มีถ้าบ่คิวก็มีผู้ทุกข์ย้อนก็หลาย
ครับ ครับ
ผู้ทุกข์ย้อนกันหลาย
อันผู้ใดแนะนำมาหรือเห็นนำสื่อนำ YouTube บ่
คือแล้วก็เลยนำมาแต่ก่อนมาขุดแห่
อืม
ว่าแล้วเพิ่นย้ายมานี่พ่อก็เลยนำเบิ่งอยู่ไสเนาะ
ครับ ครับ
ถึงก็มานี่ว่าพระ พระโตพระนิรนามนำไปนำมา ไปพ้อเจ๊จินดาแอกๆอยู่ ว่าพ่อก็เลยว่ายามมาถึงเมียได้เห็นตัวจริงแล้วก็เลยว่า โอ้คือคักแท้เนาะ
ลูกก็ได้มีบุญบารมีเนาะได้มาพ่อเนาะ มื้อนี้ก็ให้ได้โชคได้ทรัพย์ ให้ลูกหลานพ่อนี่ถือเลขเบิดสุหน้าสุตาเบิดทุกผู้ทุกคนเด้
นั่นน่ะเรื่องเฮียงเดี๋ยว
ครับ
อ
อย่างมันเจริญ
ครับ
จ้า
สร้างวัดว่าอารามให้มันสำเร็จไป
ครับ
จ้าสาธุ
ครับ
ซอยกันซอยกันทุกคนทุกท่านพอกันมาซอยกันละ
ค่ะ จ้า
คุณพ่อเนี่ยมารถหยัง
มารถปิกอัพทั่วเขาเจ้าค่อยมาพูดมาสองคน
โอ้มาหลายคนอยู่บ่ ครับสองคน
บาดรุ่นพ่อก็เสียรถส่วนตัวพ่อมาเองปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองนั่นน่ะ
ครับ โอ้นี่บ่ครับคุณพ่อนี่บ่
นี่แหละคุณพ่อฤาษีร่ม
ปู่ฤาษี
แม่น
โพธิ์ทอง
ร่มโพธิ์ทอง
จ้า
ครับ
อ๋อครับผม
จังว่าโลบอกว่าโอ้ยจะเป็นเพิ่นมาให้โชคให้ทรัพย์อีหลีเนาะมาพ้อตัวจริงก็ได้มีบุญบารมีเนาะ
อืมครับนี่ปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองครับ
วันที่
อ่ะเชิญนั่งเชิญนั่งข้อยก็ว่าสิ
อืมเอาเจ้าคือฮู้เจ้าฮู้ก่อนเลยบ่
ออกจากนรก
ฮู้ก่อนนะเพิ่นย่างมา
ติ โอ้ซูนเลยติ
อีพ่อเอ้ยแม่น จะเป็นลูกหลานได้มีบุญบารมีได้มาพ้อพ่อเนาะว่าซั่นเชิญนั่งเว้าจากับลูกซะก่อนข้อยก็ว่าสิเนาะ
อืม อืมครับ
เพิ่นก็เป็นปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองนั่นล่ะ
ปู่
ล่ม
เขา
ฤาษี
โพทอง
จักหมด
ร่ม
ล่มโพ
เขาเขตตำบลแช่
โพธิ์ทอง
ทอง
แร่เขาจักหมด
โอ้ตำบลไสแลงจักหมด
จ้ะ
ปู่ฤาษีใส่จักมือใจ
ครับผม
เพิ่นอายุหลายคือหยังนี่
ครับอันจะอัน
80 กว่าพุ่นน่ะ
อายุจักปีแล้ว
ฮะ
มาซื้อก่อนลำปางน่ะ
80 กว่าแล้วบ่
82
โอ้เมืองละยังแข็งแรงเนาะ
มาเอาน้ำหกโตน้ำแน่
อันมีถ้ำมีหยังอยู่บ่อยู่พุ่นมี
มันเป็นภาษาแล้วก็ไปนอนว่าเขาเจ้าก็ เฮ็ดต่อไฟฟ้าก็ไปให้ก็สร้างพระประธาน
ครับ
พระนอนพระนั่งหันเฮ็ดสร้างหลายแล้วล่ะ
ครับ
อยู่ผู้เดียวพระก็อยู่บ่ได้ คันพาไปสิพระบ่สองคืนพากันหนี
อ๋อ ที่ภูมิแรง
มีแนวเขากวนเขาเจ้ามีแนว
ส
ครับ
กวนเขาเจ้าหั่นล่ะ
าธุค่ะ
ครับสวัสดีครับอ๋อ
มีแต่พระแล้วเขาเจ้าไปพวกหาลาภสักการะ
ครับ
มันเลยของบ่จริงได้อยู่บ่ได้พอเลยอยู่ได้นะ
อ๋อคุณพ่ออยู่ได้บริเวณกว้างบ่ที่คุณพ่ออยู่
73ไร่
อืม 73ไร่
ที่ดินแปลง แต่หม้องพออยู่บ่หลายดอกเพิ่นมัน
อืมครับ
ก็ธรรมดาคอยเฮ็ดคอยแปลงไป
ครับ
กำลังล่ะคอยสร้างคอยแปลงเดี๋ยวนี้ก็ทางก็จะเฮ็ดไปได้แล้วไฟฟ้าต่อไปให้ได้แล้ว
ครับ
เป็นหลายแนวหลายแห่งบ่แห่งเงียบๆอยู่หั่นล่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่ตามนั่นล่ะคันอยู่ดีไม่แห้งโดนๆไปก็จัง
ครับ
อืม
ค่อยรู้จักกัน
ครับ
บ่เสียหายดอกจักพ่อ
อืม โอ้ยแม่นแม่นครับดีดีครับผม
บ่รู้จักให้รู้กันไว้
มาก็ยินดีต้อนรับครับทางนี้ก็ได้
ผู้ใดได้
เป็นบุญตัวได้เห็นเนาะ
มาด้วยกันผู้ใดเอิ้นพ่อโอ้ยพ่อนั่งนำลูกให้พ่อถือว่าบุญวาสนาหลาย
อืมครับ
ได้คุยกับพ่อ
ครับ
จ้ะ
โอ้สาธุ
พ่อว่าเป็นผู้วิเศษดอกคนธรรมดาล่ะ
จ้ะ
ครับ
แต่ภูมิใจในตัวเอง
แต่ข้างใน
ครับ
เพิ่นเป็นผู้วิเศษ
เออครับ
ที่เฮ็ดให้อีพ่อ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุ80กว่าแล้วย่างคือผู้บ่าวนี่แหม่
แฮงย่องแฮง
<laughs> จ้า
ขับรถได้
<laughs>
จ้าค่ะ
อยู่ไปยโสธรไปอุบล
แม่น
อืม
ขับรถ
อาจจะมัน
ครับ
เบนอยู่
ดีใจหลาย
ครับ
ขับรถปิกอัพก็ได้บาดนี้ก็จัดการวันที่16 17 18 19 20 20ฮอดวันที่1พ่อก็เสียรถมานอนนี่ล่ะมานอนอยู่นี่
ครับเออครับ
สาธุเด้อ
อยากมานอน
โอ้ยสาธุครับผม
พอเป็นภาษาเขาพออยากมาอยู่
ครับ ครับ
พอเคยอยู่จังซี่
ครับบ้านกันพ่อกันบรรลุนี่สิสนิทกันก็นี่เด้บัดนี้
ครับครับจังคอยเดี๋ยวนี้จะเฝ้าคุณคักหลาย
ครับ
มันสิเบี้ยกันหลาย
<laughs> บ่แน่แล้วอั่นคันพ้อกันอีกอาจ
เบอร์โทรพ่อก็มีอยู่เบอร์โทรประจำพ่อก็มีอยู่
สิขอของดีก็ได้แล้ว
มีอยู่
เออครับผมนั่นแหล้ว
ไพ่เป็นเปียเลย
โอ้ยนั่นน่ะ
เป็นกระตุ้นเป็นหยังเต็มหลายหลายหลาย
โอ้ยแจ๋วเลย ครับครับนั่นแหละสิได้ของดีพร้อมบัด
สิไม่แจกให้น้ำเดี๋ยวนี้ว่าแจกดอกพ่อเนี่ย
ครับ ครับแม่น
เดี๋ยวนี้ไม่เท่ากับมีสิมาถวายเพิ่นอันนึงไม่เท่า
โอ้ครับโอ้ไม้เฒ่านี่ก็สุดยอดเนาะ
เอาถวายให้ลูกเห็นเด้อ
อันไม้เฒ่าเอาไม้หยังเฮ็ดนี่ครับ
ไม่ยุ่ง
ไม้ยูงโอ้งามคัก
พ่อลูกมันอยากได้ไม่เท่า
มีจังเท่า
ไม้
ฮะ
จังเท่าต่อเดินเท่า
<laughs> ไม้เฒ่านี่มีบูชาบ่
ฮะ
มีให้บูชาบ่หรือว่าอ๋อมี
นี่
เอางามๆเด้อของลูกมาเถอะนะ
ติ รับจากมือเลยนะคือสิขลังนะ
รับจากมือได้อยู่
ครับรับจากมืออันของพ่อเลย
บางทีเขาเจ้าศูนย์เทใส่ของกลางหมด
เพราะ พ่อฤาษีร่มโพธิ์ทองเลยมันว่า
ฤาษีร่มโพธิ์ทอง
แม่น
เออ
เลย
ลูกอยากได้อันหนึงเด้อ
ครับผมรับจากมือ
ฮะ
ครับ
มื้อใดสิมานี่
ตัวก็ต้องเอาข้อสันก็นี่เอาสันก็นี่เอาสักหน่อยก็นี่ข้างขึ้นไป ถือเพราะได้เท่าได้ถือเอาสิ
ตำบลแซแล อำเภอหยังตำบลแซแลนี่
ตำบลเชแลตำบลเชแลอำเภอกุมภาวาปี
อำเภอกุมภวาปีอ๋อจังหวัดขอน
จังหวัดอุดรธานีนี่ล่ะ
อุดรอุดรธานีครับผมครับอ๋อผมก็เคยได้ยินชื่อเสียงอยู่เดะแต่ว่าเราก็เห็นตัวจริงนี่
คอย เห็นพระเจ้ามาพระเจ้าขอเรื่องขอนแก่นนะพ่ออาจารย์
ผมเคยได้ยินอยู่ ครับ
พระเจ้าก็มันหลายอยู่
ครับ
แต่ว่าพ่อก็อยากอยู่อย่างเงียบ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็คือทำไปตามธรรมะเนาะ
โอ้ยพอดีแล้วคุณพ่อมาสิได้ของดี
บ่เป็นผู้วิเศษบ่ผู้วิโสหยังแต่ว่า
ครับ บ่แน่แล้วอั่น
เขามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะ
เจ๊จินดาทักทายกันจั่งซี้มีบุญบารมีต่อคุณพ่ออาจสิได้ของดีจักชิ้นสองชิ้น
ได้อยู่มีอยู่มาแถวหลังสิมาหา
เอาบ่
กันสิรถสิมานอนอยู่นี่ละ
เอาตัว
<laughs>
สิมาเลยมานอนนี่กัน
เอาตัวเนาะบ่เอาได้เลยอืมบ่เอาก็ฮ้วยบ่เป็นบุญแล้วเนาะ
เอาทรัพย์ก็เอาตัวเป็นบุญเนาะ
เออเป็นบุญของเจ้าของครับ ครับ เคยได้ยินอันเจ๊จินดาบ่อยู่ในสื่อ YouTube
เราก็เห็นทนเรานี่ละหลายกว่าหมู่
ที่เห็นปั๊บนี่จำกันได้เลยติ
เห็นเขาพอดี เห็นแขนลายกับคนจังจอกในแม่นแล้วอันดอกมือเราปล่อยอันนี้มันเนาะ
เห็นเล่าหลายกว่าหมู่ ครับ
มือเราอันนั้นขึ้นผู้ลงเราก็นั่งเบิ่งอยู่เด้
อืมครับนั่นล่ะครับ
หนูก็บ่รู้ว่าหนูเป็นหยัง
มื อไปกินข้าวแล้วกินข้าวแล้วเคี่ยวมากันนะ
จ้า จ้าหนูก็บ่รู้ว่าหนูเป็นหยัง
อืมเออครับผมเออเพิ่นชวนกันไปกินข้าว
พ่อก็เบิ่งอยู่เบิ่งตลอด
ครับผม
แต่หนูว่าเขาก็ถามว่าหนูมี
อยู่
เออ
องค์หยังหนูบ่จัก
อืม
แต่ว่าหลาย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 อยู่ดอกแต่ว่า
แต่
เขาดอกเบิ่งอยู่ก็บ่เป็นหยังดอกก็ดีหมดล่ะ
ครับ
จ้าแต่ว่าเฮาเฮ็ดนำเพิ่นก็ดีเบิดแต่ว่าหนูบ่รู้เพราะว่าหนูบ่เห็นเนาะ
ดีหมดว่าจะดี
เพิ่นก็ได้มันนิมิตมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างให้หนูสักการะบูชาค่ะหนูก็สาธุนำเพิ่น
อืม
หั้นน่ะถ้าว่าเพิ่นสิมาให้ตัวเลขตัวทรัพย์ให้ลูกให้หลานเพิ่นให้ดีก็ขอให้ลูกให้หลานเพิ่นได้ลูกก็ว่าซี้นะ
มันอยู่ที่ใจเฮาหั่นล่ะ
จ้า
ครับ
ใจเฮากว้างใจเฮาบริสุทธิ์
ครับ
เทพเพิ่นก็มาลงเฮาเฮาบ่รู้หรอกมันว่า
ครับ
อันว่าเฮาบ่จักไปหยังดอกแต่ว่ามันเป็น ซุมื้อนี้คนนิยมหยังนิยมตั้งแม่ปทุมมาพ่อพญานาคต่างๆมันก็เข้ามาเอาไว้มา มันเป็นฮอดตอไม้พี่ไปบาดนี้
อืมครับ
มันเป็นจังซั่นเด้แต่ก่อนมีแต่พระอินทร์พระพรหมพระพิรุธรรมสงฆ์
อ๋อครับ ครับ
แต่ซุมื้อนี้ซุมื้อนี้มันมาหลายแนว
ครับ
เฮาก็เลยนิยมสมควรไปตามนั้นล่ะมันบ่ประมาท
ครับ
บ่ลบหลู่
ครับ ครับ
เฮาว่าดีก็ดีคันว่าบ่ดีเฮาก็ปล่อยไป อันใดพอฟังได้ก็ให้มันเข้าหูนี่
อืม
ว่าได้ฟังก็ออกหูนี่ออกหูนี่ไป
ครับอืม
คนมันบ่คือกันดอก
ครับ
เนาะ
ครับแม่นครับ
พ่อก็ได้แค่นั้นล่ะล่ะเอ้ยพ่อก็สิมาอยู่ดอก
ครับ ครับผมครับ
มนุษย์นั่นมันกิเลสหนาอยู่มันก็ยังความอยากมันมี
ครับ
ความอยากมันมีโทรศัพท์ก็มีอยู่ยัง
ครับ อืมครับ
โทรบ่ค่อยเป็นดอกหายากหัวมัน
ครับเดี๋ยวสิออกจากคลิปนี้เดี๋ยวสิขอเบอร์โทรไว้อยู่
ก็ถ้าเบิ่งนำหมู่เบิ่ง
ขอเบอร์โทรไว้ถ้า
มีอยู่ เอาก็เอาไว้ตัว
ติดต่อกันเนาะ ครับผมครับก็สิเอาของดีนำ นั่นแหล้ว โดนๆพ้อกันเนาะโอ้
เบอร์โทรก็ เขียนเอาก็ชื่อได้ก็ชื่อเอา
ครับ ครับ ดีก็เป็นบุญครับผม
เบอร์โทรพ่อก็อยู่นี่ล่ะ
ครับบ่เว้าออกสื่อดอกแล้วคุณพ่อบ่ได้รับแน่นอน
อืม
ครับเอาผมก็สิจบ
เบอร์
คลิป
จ้า
โทรนี่
สั้นๆ
เดี๋ยวก็
เบอร์โทร
ก็ขอบคุณหลายๆ
ไปจ้ะ
พ่อเด้อ
เด้อคุณพ่อเด้อครับผมอ๋อนี่บ่เบอร์โทรเอาออก
จ้า
นี่แหละ
คือ
สื่อเลยบ่
เบอร์โทรนี่แหละ
กันแหละ
เอา พ่อปู่ฤาษี
ตัวอื่นก็
ปู่
อัน
บ่ได้
ฤาษี
พ่อปู่
ไกล
ร่มโพธิ์ทอง
ร่มโพธิ์ทองนะครับเด้อนี่พ่อปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทอง
แม่น
0925364701ครับผมนี่มันมีเมตตาบอกเบอร์โทรพร้อมครับผมมีของดีผู้ใดอยากบูชาหรือว่าอยากมากราบไหว้หรือว่ามาขอ ให้เพิ่นประทานพรให้ก็ยินดีว่าซั่นครับผมนี่แหละเบอร์โทร พ่อปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองครับมาจากตำบลแสแลอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดร 0925364701ครับผม
ครับครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆที่ให้สัมภาษณ์เนาะครับผม
เอาเจริญเจริญ ครับ อายุวัณโณสุขังพลัง
ครับ
สาธุ
มัน
ส
ค่ะ
เจริญความกับศัตรู
าธุคุณพ่อครับผมครับสวัสดีครับ
อันนี้ ครับครับจังหวัด เอาไปไปธุระ ไปเรื่อย